ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนตาลสุมพัฒนา โรงเรียนตาลสุมพัฒนาเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2522 เปิดทำการสอนครั้งแรก โดยใช้อาคารโรงฝึกงานหัตถกรรมของโรงเรียนบ้านนามน เป็นสถานที่เรียนชั่วคราว และในปีพุทธศักราช 2523 นายเงินพันศรีและคนในชุมชนได้บริจาคที่ดินเพื่อเป็นสถานที่ในการจัดสร้างโรงเรียน โรงเรียนมีเนื้อที่ 47 ไร่ 1 งาน 30 ตารางวา มีอาคารเรียน2หลัง ตั้งอยู่เลขที่ 168 บ้านนามนหมู่ 5 ถนนสมเด็จ ตำบลตาลสุม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนตั้งอยู่ในแหล่งชุมชน การเดินทางสะดวกสบาย นับเป็นโรงเรียนประจำอำเภอที่มีชื่อเสียง ได้รับการยอมรับและความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ในการส่งบุตรหลานเข้าศึกษาต่อ โรงเรียนตาลสุมพัฒนา ภายใต้การนำของดร.สมบัติปัญญาคง ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางศิรานุชวิลามาศ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 35 คน นักเรียน 565 คน ปรัชญาประจำโรงเรียน ทันโตเศโธมนุษเสสุ มนุษย์ที่ฝึกตนแล้วประเสริฐที่สุด สีประจำโรงเรียน สีเขียวและสีขาว อัตลักษณ์ของโรงเรียน กิจกรรมเด่น เน้นคุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน เสมาธรรมจักร เป็นสัญลักษณ์แทนกระทรวงศึกษาธิการ ต้นตาล3ต้น เป็นสัญลักษณ์แทนอำเภอตาลสุม และสายน้ำ เป็นสัญลักษณ์แทนแม่น้ำมูล ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของอำเภอตาลสุม และจังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 16 ห้องเรียน โรงเรียนตาลสุมพัฒนา เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลที่มีชื่อเสียง โดยจัดการศึกษาตามหลักสูตร โครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School ผลงานของโรงเรียน ประกอบด้วย รางวัลเหรียญเงินสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภทโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ด้านวิชาการ การประกวดรางวัลทรงคุณค่าแห่งสพฐ โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 9 ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนได้เข้าร่วมในโครงการ Eco Schools Zero Waste และรางวัลระดับเหรียญทอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนได้ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถทั้งทางด้านวิชาการและกิจกรรมอย่างหลากหลาย ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัล อาทิ รางวัลเหรียญทองระดับชาติ 3 รายการ และรางวัลเหรียญเงินระดับชาติ 4 รายการ ในการเข้าร่วมรายการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดศรีสะเกษ รางวัลเหรียญทองกีฬามวยไทยสมัครเล่น รุ่นเวลเตอร์เวท กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 63 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 3 ณ จังหวัดนครพนม เป็นต้น โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีครูที่ปรึกษาดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ปลูกฝังนักเรียนให้มีความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ เป็นคนดี มีคุณธรรม มีความเป็นผู้นำ มีความรู้ ทักษะด้านอาชีพตามความถนัดและความสนใจ รวมถึงส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะด้านวิชาการ โรงเรียนตาลสุมพัฒนามีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาองค์กร ให้มีระบบการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพ ตามมาตรฐานสากล ส่งเสริมและพัฒนาครูสู่มืออาชีพ พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 มีคุณธรรม นำจิตสาธารณะ สิ่งแวดล้อมดี ดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาโรงเรียนอย่างมีคุณภาพ และยั่งยืนต่อไป
โรงเรียนตาลสุมพัฒนาได้เตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ดังนี้ โรงเรียนตาลสุมพัฒนาได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์เต็มรูปแบบ โดยได้ประเมินความพร้อมของสถานศึกษา ผ่านแพลตฟอร์ม Thai Stop COVID Plus โดยประเมินผ่านทุกข้อและเป็นปัจจุบัน ได้ประเมินมาตรการความปลอดภัยสำหรับองค์กร COVID Free Setting และเสนอขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาก่อนเปิดภาคเรียน โรงเรียนสร้างความรู้ความเข้าใจกับผู้ปกครอง นักเรียน และบุคลากร ในการรณรงค์ป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 โดยการรับวัคซีนเข็มกระตุ้น booster dose จัดทำมาตรการการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในโรงเรียน มีการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ มีคู่มืออัปเดตความรู้ใหม่ๆกับนักเรียน ครู และบุคลากรของโรงเรียนในการเผชิญเหตุกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงเรียนมีมาตรการคัดกรองวัดไข้ก่อนเข้าสถานศึกษา ให้กับนักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อราชการในโรงเรียน และทุกคนต้องสวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ทำกิจกรรมในโรงเรียน ด้านความพร้อมของอาคารสถานที่ บริบทต่างๆ โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมสถานที่ วัสดุเครื่องใช้ไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน และจัดบริบทตามมาตรการการป้องกัน และควบคุมโรคโควิด -19 โดยปรับภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน ให้ปลอดโปร่ง โล่ง สวยงาม ทำความสะอาดห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ โรงอาหาร หอประชุม ห้องน้ำ พื้นที่ส่วนต่างๆของอาคารให้สะอาดและฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ กำหนดจุดคัดกรอง วัดไข้ จุดอ่างล้างมือด้วยสบู่และแอลกอฮอล์ไว้ในโรงเรียน พร้อมจัดที่นั่งให้ห้องเรียน โรงอาหารให้มีระยะห่าง 1-2 เมตร และมีการแบ่งเวลาในการรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีการติดเครื่องหมายสัญลักษณ์ในการแบ่งที่นั่งในสถานที่ต่างๆ อย่างชัดเจน โรงเรียนตาลสุมพัฒนาได้เข้าร่วมกิจกรรมและโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล ผ่านการประเมินในระดับ SCQA โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว โครงการโรงเรียน Eco School ระดับกลาง โครงการโรงเรียน Zero Waste โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ โครงการโรงเรียนสวนพฤกษศาสตร์ โครงการโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนตาลสุมพัฒนามีการจัดทำปพ.3 รูปแบบออนไลน์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีระบบติดตามค้นหาผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาโดยใช้แอปพลิเคชัน พาน้องกลับมาเรียนแบบเรียลไทม์ มีการดำเนินงานการรับนักเรียนให้เป็นไปตามแนวปฏิบัติการรับนักเรียน ประสานและเชื่อมโยงข้อมูลความร่วมมือกับชุมชน ท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมประชากรในวัยเรียนที่จะเข้ารับการบริการทางการศึกษา ทั้งในและนอกเขตบริการของสถานศึกษาเป็นปัจจุบัน การขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนตาลสุมพัฒนา แบ่งโครงสร้างการบริหารโรงเรียนออกเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ โรงเรียนตาลสุมพัฒนาได้น้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสู่การจัดการเรียนรู้และการดำเนินชีวิต โดยจัดทำโครงการและกิจกรรมบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสู่การเรียนรู้และการดำเนินชีวิตของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวัน มีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น หลักสูตรสถานศึกษาตามแนวทาง Eco School ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สนับสนุนให้ครูและบุคลากรจัดการเรียนรู้เชื่อมโยงบูรณาการกับสาระการเรียนรู้ สภาพแวดล้อมใกล้ตัว และเผยแพร่ผ่านวารสารประชาสัมพันธ์ และช่องทางออนไลน์ต่างๆ อีกทั้งจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยสนับสนุนให้ครูพัฒนาการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียน ทางด้านการเรียนรู้และด้านพฤติกรรม โรงเรียนมี MOE Safety Center และมีคณะกรรมการศูนย์ดำเนินการให้ผู้อำนวยการโรงเรียน ครู นักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน ลงทะเบียนเข้าใช้ระบบในเบื้องต้น สนับสนุนให้ครูพัฒนาสื่อเครื่องมืออุปกรณ์ในการเรียนรู้ที่หลากหลายสำหรับผู้เรียน มีการวิจัยพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ จัดให้มีเครือข่ายบริการเกี่ยวกับสื่อ และเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาให้กับครู สนับสนุนให้มีการพัฒนาครูเพื่อให้ครูสามารถผลิตและใช้สื่ออุปกรณ์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน และการวัดประเมินผลการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยพัฒนาเครื่องมือ วิธีการวัดและประเมินผล และมีการนิเทศกำกับติดตามให้ครูดำเนินการวัดผลประเมินผลการเรียนการสอน โดยเน้นตามสภาพจริงอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการบริหารการทดสอบระดับชาติ โดยมีการวิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ของสาระการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับแบบทดสอบ และผลการทดสอบระดับชาติ มีการวางแผนพัฒนากำหนดเป้าหมายความสำเร็จของการพัฒนานักเรียน และสรุปผลการประเมิน การดำเนินงาน นำมาปรับปรุงพัฒนาเพื่อเพิ่มระดับของผลการทดสอบระดับชาติต่อไป โรงเรียนมีการนิเทศภายใน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามแผนที่กำหนดในปฏิทินการนิเทศภายใน เพื่อการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างต่อเนื่อง และสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ที่เป็นรูปธรรม โดยนำผลการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน และการบริหารจัดการศึกษา มีระบบประกันคุณภาพการศึกษา โดยจัดทำข้อมูล วางแผนการดำเนินงาน และติดตามทบทวน ตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และสร้างเครือข่ายทางวิชาการ โดยการสนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และเครือข่ายวิชาการ ประสานงานและจัดให้มีการเรียนรู้ด้านวิชาการ ระหว่างเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง มีการประเมินผลการดำเนินงานวิชาการ และมีการเผยแพร่อย่างเป็นระบบ กลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับการบริหาร และการพัฒนาคุณภาพการศึกษา วางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ กลุ่มบริหารงานบุคคล มีการวิเคราะห์ วางแผน อัตรากำลังครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามความจำเป็นของสถานศึกษา วางแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ ความสามารถ เพื่อความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างทั่วถึง รายงานผลการดำเนินงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อนำผลไปใช้ในการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีการเสริมสร้างวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพให้แก่ครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ไม่มีผู้กระทำผิดวินัย กลุ่มบริหารงานทั่วไป มีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ โดยพัฒนาบุคลากรให้เข้าถึงเครือข่าย สร้างความเข้าใจบุคลากรในการประสานงาน และประยุกต์ใช้ข้อมูลสารสนเทศสำหรับบริหารและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศอย่างต่อเนื่อง มีการดูแลสถานที่ระบบสาธารณูปโภค และสภาพแวดล้อม โดยได้กำหนดแผนผังอาคารสถานที่ มีผู้รับผิดชอบ ดูแลระบบสาธารณูปโภค และบำรุงอาคารสถานที่ให้สะอาดเป็นระเบียบถูกสุขลักษณะ นำเทคโนโลยีมาใช้การรักษาความปลอดภัย มีสภาพพร้อมใช้งาน โรงเรียนจัดกิจกรรมรณรงค์ปลูกจิตสำนึก สุขานิสัยที่ดีในการใช้อาคาร สถานที่ และสภาพแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการพัฒนามาตรฐานการปฏิบัติงานโดยการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล ปรับปรุงพัฒนาระบบการประเมินมาตรฐานการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง และสรุปรายงานผลการดำเนินงาน วางแผนจัดวางระบบการควบคุมภายใน โดยการวิเคราะห์ความเสี่ยง วางแผนปรับปรุงตามแนวทางการควบคุมภายใน ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กำหนดอย่างชัดเจน การจัดสวัสดิการ สวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยวางแผนและกำหนดรูปแบบการดำเนินงานการประชาสัมพันธ์ การจัดสวัสดิการ สวัสดิภาพให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ทราบและเข้าใจ รับฟังความคิดเห็นของบุคลากรในสถานศึกษา และกำหนดให้มีผู้รับผิดชอบประสานงานการดำเนินงานกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยไม่ขัดต่อระเบียบสำนักงานนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการจัดสวัสดิภาพ ภายใต้ส่วนราชการ พุทธศักราช 2547 สรุปผลการรายงานผลการจัดสวัสดิการสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยนำผลมาเป็นขวัญกำลังใจอย่างต่อเนื่อง มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา โดยการวางแผนและกำหนดรูปแบบการดำเนินงานประชาสัมพันธ์ การระดมทรัพยากรและประสานงานการดำเนินงานกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง สร้างเครือข่ายและประสานความร่วมมือจากบุคคล หน่วยงาน สถาบัน องค์กรภาครัฐ และเอกชน เข้ามาระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ การดำเนินงานตามภารกิจของโรงเรียนตาลสุมพัฒนา ภายใต้การบริหารงานของดร.สมบัติปัญญาคง ผู้อำนวยการโรงเรียน และฝ่ายบริหาร ตลอดปีการศึกษา 2564 ได้ดำเนินการภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด และได้รับความร่วมมือจากนักเรียน ผู้ปกครอง ครู บุคลากรทางการศึกษา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี